จบบริบูรณ์ไปแล้วครับกับละครที่คนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือละครประสาทแดกที่สุดแห่งปีเลยอย่างตอนจบฮะกับเรื่องนี้เลยฮะหวานรักต้องห้าม ซึ่งตัวละครเรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากนะฮะเรื่องบัวปริ่มน้ำเนาะที่ก็เคยถูกฉายในช่องเดียวกันนั่นแหละนะครับซึ่งอยากจะบอกเลยว่าทั้งสองเรื่องนี้แทบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแม้จะเป็นนะฮะตัวต้นแบบที่มาจากเรื่องเดียวกันก็ตามฮะโดยเฉพาะกับงานภาพครับที่หลายคนบอกว่าซูมเก่งสุดๆครับแล้วก็บทพูดที่มีความเรียวมีความเป็นมนุษย์จริงๆมากๆเลยฮะเอาจริงๆเนี่ยตัวละครเนี่ยทิ้งความเป็นบัวปริ่มน้ำแบบเก่าไปเลยสิ้นเชิงไปเลยนะเป็นแบบใหม่ไปเลยนะฮะส่วนตัวคิดว่านี่คือมิติใหม่ของงานละครไทยนะฮะอีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่าเออแกมันก็ทำถึงมากๆเลยนะทำให้คนดูเนี่ยพูดถึงทุกครั้งที่ตัวละครได้ออกฉายอยู่เรื่อยๆครับยันตอนจบตอนนี้เลยนะครับเกิดกระแสพูดปากต่อปากครับซึ่งก็ทำให้มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็เกลียดเรื่องนี้ไปเลยพร้อมๆกันครับโดยนะฮะตัวละครนี้เองครับก็ได้ถูกตีความใหม่นะครับซึ่งมีความเร็วมากขึ้นครับผ่านผู้กำกับมือทองครับอย่างพี่นุชชีนั่นเองครับซึ่งก็แกตัวเธอเขาเคยกำกับนะครับงานนะฮะหนังอย่างอนธการนะมาริลานะฮะหรือว่าซีรีส์อย่าง Not Me เขาไม่ใช่ผมซึ่งตัวงานจะมีความ แอล จี บี ที ที่สูงมากๆครับผมสิ่งที่ชอบที่สุดคือการที่ตัวพี่นุชชีได้ทำความนะฮะตีความตัวละคร แอล จี บี ที ที่มีความเรียวดูจริงใจนะครับดูเป็นเพศที่แบบไม่ใช่เป็นตัวตลกของใครเออเนี่ยเราชอบงานนี้มากๆเลยนะอย่างในละครนี้เองครับกับตัวละครพรเลิศนะ
ที่เป็นพี่ของลินนะครับ
เรารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เฮ้ยน่ารักอะคือแบบชีวิตการมีครอบครัวที่ดีของ แอล จี บี ที ที่รู้สึกว่ามันมียากๆมากๆในสมัยนี้แบบเออแกทุกคนเขาพร้อม support กันนะเออแฟนน่ารักมากเอาจริงๆครับเราได้ดูฉากอะไรแบบนี้ในละครไทยยากมากๆเลยนะเออแต่พี่นุชชีคิดจะเอามาใส่เออมันดีจริงๆฮะและนะฮะการทำละครยาวๆนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของพี่นุชชีด้วยก็เชื่อได้ว่าเฮ้ยละครเรื่องนี้จะเป็นกระแสอีกนานแสนนานเลยทีเดียวครับส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าการที่เราได้เห็นซีนอะไรแปลกๆที่โผล่ออกมาจากละครเรื่องนี้นะฮะคิดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นความตั้งใจนะฮะโดยตรงของพี่นุชชีเลยนะครับที่อยากจะดึง inner หรือว่าการแสดงของตัวละครออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับผมแกระดับผู้กำกับมือทองอย่างพี่นุชชีคงไม่ปล่อยผ่านงานนะออกมาง่ายๆแน่นอนต้องผ่านการไกล่กรองมาแล้วนะฮะไกล่กรองไต่ตองเออผ่านการไต่ตองมาแล้วนะครับซึ่งนี่แหละฮะก็คือความวนลูปที่แท้จริงของละครเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นครับแกคิดไหมว่าลินเนี่ยจะกลายเป็นมาดามแคทสองแบบที่ตัวเองเนี่ยเคยเจอนั่นแหละอืมแบบนี้เลย